จวดกันทั้งนั้นนะครับ มีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับพวกนี้คือนกต่อทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
นี่คือนกต่อครับเชลย สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์เช่นเคยนะครับ วันนี้มาเยี่ยมน้องนะครับ สายเพชรบูรณ์นะครับ มาธุระก็เลยแวะมาหาไม่ได้มานานแล้วครับ มาชมนก ช่วงนี้กำลังจวดเยอะ มีหนึ่งกุก
ครับ
สองกุก สามไม่มี
ไม่มี
สามไม่มี แล้วก็ไก่ต่อไก่เตอมีทั้งนั้นนะครับ ไก่แจ้ไก่ต่อนะครับ เป็นมีนกฝึกนกฝึกต่อนก
ต่อ
ต่อ มีหลายต่อครับนะท่านไหนสนใจ ก็ทักมาหาจักรพงศ์ได้นะครับ เดี๋ยวจะจัดไปให้ พี่น้อง ท่านไหนที่ไม่มีเวลานะครับ อยากจะได้นกต่อ อยากจะได้ เศร้าอยากได้เพนียดอยากได้อาหารนกนะครับ ก็สามารถที่จะโทรหาจักรพงศ์ได้เลยนะครับ หรือทักไลน์มาเบอร์ 0951629562 โทร 0636726362 มีนกต่อกิ่งน้องก็ทำไว้นะครับ ต่อกิ่งน้องก็ทำไว้แต่เขาใส่กรงไว้เดี๋ยวนี้เขาไม่ บ้านเขามีใกล้ป่านะครับ ก็ เหยี่ยวเยอะต้องใส่กรงไว้นะครับ มีกระรอกพร้อมกระรอกดอน <laughs> อ่ะ นกที่ต่อมาได้นะครับก็ นี่ครับ เชลยนะครับ หลักฐานยังมีอยู่ นี่ครับเนี่ยก็ทำเองนะครับฝีมือ handmade นะครับทำเอง handmade โอ้เขามีนั่นเขา นี่ครับ โน่นเชลยนะครับ นี่นกต่อ ต่อกิ่งครับตัวนั้นต่อกิ่ง ครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงมาจวดให้ดูว่ามีนกอะไรบ้างให้น้องเขาเอามา เทียบกันให้ดูว่าจะ เป็นยังไงนะครับ เป็น นกแบบไหนบ้าง เดี๋ยวจะถามน้องเขาด้วยว่า มีตัวไหนเป็นยังไงนะครับ จะได้รู้ว่าอันนี้ตัวนี้ก็คือนก ด่าง หน้าขาวนะครับนกด่างหน้าขาวขันเป็นเสียงนกผมว่าตัวเมียแน่นอนครับ ดูลักษณะอาการแล้ว สาวสวยหมวยอึมแต่อันนั้นเดียวเล่นคนนะครับอ่ะ เร็ว เร็ว อยากจะเล่นคนครับ แต่ ไม่นั่งครับผมเข้ามาได้ยินเสียงก่อนใครเลย นี่ก็ใช่นะครับ เป็นนกต่อ ดูครับโน่นข้างในครับ เสียง ต่อเสียงนกต่อนะครับ ก็ มีมากมายนะครับหมด เต็มเลยครับ บ้านนกนะครับ มีนกต่อนกฝึกต่อนกเชลยจวดจวด มากนะครับ อยากจะได้ก็ทักมาเลย หาจักรพงศ์ได้นะครับ เบอร์ที่บอกไปข้างต้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง FC ทั่วประเทศที่ให้ความเมตตาจักรพงศ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเศร้าเป็นพะเนียดเป็นดินดำข้าวขัดสมุนไพรหรือนกต่อจวดๆนะครับ อยากได้แบบไหนอยากได้ยังไงเสียงอะไรนะครับ ขอขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ ว่านกจักรพงศ์บางท่านก็ ดีนะครับ ไม่ใช่ว่า ท่านบางท่านก็ไม่ดีนะครับดีเหมือนกันแต่บางท่านคือไว้วางใจเลยมอบให้จักรพงศ์เป็นคนจัดให้นะครับ ก็โอ้โหต้องทำใจลำบากครับแบบนี้ครับทำใจลำบากว่า จะเอายังไงให้จะถูกใจหรือเปล่านี่แหละครับก็เราก็ต้องคัดสรรสิ่งดีๆให้ พี่น้องนะครับไม่ใช่ว่าเขาไว้วางใจแล้วก็จัดกากๆให้เขาไม่ได้นะครับมันเสียชื่อ วงการนะครับ ต้องให้ ความไว้วางใจต่อกัน เขาให้เรามอบหมายให้ก็ จัดให้อย่างดีครับ นี่ครับเอาน้องเอาลงมา ให้ดูหน่อยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนตัวไหนที่จะแบ่งได้ตัวไหนแบ่งไม่ได้นะครับ
ตัวนอกนู่น กับตัวใน
อันนี้คือนกอะไร
อันนี้ลูก
นี่ตัวนี้ ตัวขันอยู่นี่
นกป่าครับ
นกป่าเสียงเนิบ
ฟังเสียงดู
เสียงเนิบ จุดให้ดูนะครับเนี่ย ครับ ถ้าได้น้องเขาก็ให้อาหารการกินดีหรอกดูแลดีครับถ้าได้ไปได้อาหารผสมสมุนไพรหรือดินดำผสมสมุนไพรจักรพงศ์แล้วโอ้โหพี่น้องเอ้ย กงแตกครับกงแตกเพราะว่าได้กินดินดำแล้วเกิดคึกขึ้นมาน้องเขาก็ใช้นะครับผลิตภัณฑ์จักรพงศ์นะครับ น้องเขาเคยใช้ก็ ดีนะครับ เดี๋ยวให้จดดูอีกทีนึงครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวน้องเอาลงมาเดี๋ยวจะอาบแดดก็ไม่รู้เนี่ย ดูครับ จวดกันทั้งนั้นนะครับมีแต่เด็ดๆทั้งนั้นนะครับพวกนี้คือนกต่อทั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
นี่คือนกต่อครับเฉลยตั้งแต่เท่าไหร่กี่ตัวเป็นต้นไป
นก ปีเดียวเองครับ
โอ้นกปีเดียวเฉลยยังไม่เยอะ
ครับ
แต่ติดมาแล้ว
ครับ
นะครับ นี่นะครับมี ท่านไหนสนใจนะครับก็ทักมานะครับหาจักรพงศ์ได้เลยนะครับ โน่นเฉลยครับหลักฐานยังมีนะครับหลักฐานมี ตัว ต่อกิ่งเนี่ยปล่อยไหม
ไม่ปล่อยครับ
โอ้ไม่ปล่อยโอ้ทำยังไงเนาะซื้อมาแพงตัวอีกตัวหนึ่งล่ะตัวอยู่ใกล้ใกล้กันตรงตัวผ้าแดงคืออะไรอยู่บนต้นมะม่วง
ซื้อมาแพง นกใหม่ครับ
นกใหม่
ได้นก4 ปี
โอ้ใหม่แต่4 ปี
ใหม่แต่มันไม่เคยต่อ
ไม่เคยต่อเป็นนกลูกป้อน
ครับ
โอ้เก็บมาได้จากไอ้ปลาแล้วก็มาป้อน
ครับ
ตัวไหน ตัวนี้แบ่งได้ใช่ไหม
ครับ
พวกนี้
แบ่งได้ตัวเนี้ย
พวกนั้นไม่แบ่ง
กับตัวนี้ไอเทพนมเนี่ยปล่อยครับ
ตัวไหน เทพเอาลองจดให้พี่ดูหน่อยเอาไว้นั่นแหละเอาตัวอื่นมาแปะเลยเดี๋ยวมันเขาไม่ยกถ้าย้ายที่ครับ
เนี่ย มันยกมั่งไม่ยกมั่งนะ
ครับ เนี่ยครับ คันเรียกหรือ เดี๋ยวให้ชมเทพพนมครับ มันจะยกหรือเปล่า
ไม่รู้ มันไม่ยกเลย
โอ้ไม่ยกครับ ไม่ย้ายที่ก็ไม่ยก ยกสุดไหมยกสูงไหม
ไม่สุดนะ
ไม่ใช่เทพหรอกถ้างั้นนะ มันกลางปีกไอ้นั่นเฉยๆเขาเรียกว่าแรงตากปีกเขาเรียก ตามตำราเนี่ยมันจะ วบแค่นี้
ยกครึ่งเดียว
ยกครึ่งเดียวนั่นแหละแรงตากปีกตามภาษาเขาว่า ไม่ใช่ไอ้นั่น นนครับจวดๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องก็ช่วงนี้เปลี่ยนจาก หนาวนะครับกลายเป็นร้อนนะครับให้รักษาสุขภาพด้วยนะครับ ว่า เรา ร่างกายเราปรับเปลี่ยนไม่ทันนะครับ กลางคืนอาจจะร้อนๆหน่อยหัวค่ำ พอดึกๆมาจะหนาวนะครับให้พี่น้องอย่าลืมผ้าห่มไว้ใกล้ๆนะครับ ท่านที่ดื่มก็อย่าดื่มมากนะครับช่วงนี้อากาศร้อนครับอาจจะ เราผู้สูงวัยนะครับวัยรุ่นก็อย่าเผลอนะครับวัยรุ่นก็ อย่าว่าตัวเองแข็งแรงนะครับก็อาจจะช็อกได้นะครับเพราะว่าเหล้ากับความร้อนนะครับ อาจจะทำให้เรา เส้นเลือดแตกหรือ ความดันนะครับก็ให้ระมัดระวัง ก็ จักรพงศ์เป็นห่วงทุกท่านนะครับ จักรพงศ์ก็ระมัดระวังเหมือนกันนะครับความดันรู้สึกว่าจะแรงอยู่พอสมควรนะครับจักรพงศ์ตกมาปีนี้นะครับ ดันทุรัง <laughs> บางทีก็ดันทุรังสูง <laughs> บางทีก็ ดันมั่งนะครับเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลงนะครับเราต้อง save ตัวเองบ้างนะครับพี่น้อง ผู้สูงวัยนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งกับน้องนะครับไม่รู้จะได้ตัวไหนน้องจะให้ตัวไหนตรงใจราคากันเท่าไหร่ก็จะว่ากันอีกทีนึงนะครับ คุยมานานพอสมควรอย่าลืมนะครับโทรหาจักรพงศ์ได้เลย นะครับว่าอยากได้นกแบบไหนอยากได้อะไรนะครับโทรหาได้เลย มีนกดีๆเด็ดๆให้พี่น้องตลอดนะครับมี นกเยอะนะครับในสังกัดก็ท่านไหนอยากได้แบบไหนก็ สั่งมาเลยครับตามสเปคครับ ไม่มีหมกเม็ด คือตัวไหนก็คือตัวนั้นครับ ไม่ได้เอาตัวอื่นมาเปลี่ยน ถ่ายคลิปให้ดูก็ได้ นอกจากบางทีจักรพงศ์ถือวิสาสะว่าตัวนี้ดีมากกว่า ดันเอาไปให้เขาเขาไม่ชอบก็มีครับ ต้องขออภัยด้วยในบางลีลาด้วยความเสนอหน้านะครับ ก็ด้วยความจริงใจก็เลยกลายเป็นของไม่ดีให้เขาไปครับ โอเคครับ ไม่เป็นไรครับจักรพงศ์รับได้เสมอครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ